ค่ะ
ในการหาเงินมาคืนนั้นเนี่ย เขาก็จะ จำเป็นจะต้องทำงานเสี่ยงอีกหลายชิ้น
แล้วตัวเองได้ใช้จ่ายบ้างไหมคะแล้วก็หลายคนที่ไปต้องการที่จะส่งเงินมาให้พ่อให้แม่เลี้ยงดูพี่น้องได้ส่งมาบ้างไหมคะ
ไปใหม่ๆเนี่ย ก็จะมีก็จะทุกคนพยายามเก็บเงินแต่ว่าพอเริ่มเก็บพอใกล้จะได้ครบชำระหนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องส่งไปเรื่อยๆเช่นส่งไปแล้ว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยก็จะมียากุซ่าบางประเภท
ค่ะ
บางกลุ่มก็แจ้งตำรวจจับเลย พอจับแล้วก็ถูกส่งกลับบ้านเลย
ค่ะ
พอเป็นเช่นนี้หญิงเหล่านี้ก็เท่ากับว่าหนี้ก็ยังใช้ไม่ครบ
ค่ะ
เงินเก็บก็ยังไม่มีหญิงเหล่านี้ถูกส่งกลับมาเมืองไทยก็จะพยายามดิ้นรนขวนขวายหาวิธีกลับไปใหม่ซึ่งตัวเองไม่รู้เลยว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อของเขาแล้ว
อืม ค่ะ
นึกว่าการกลับไปที่เก่าด้วยช่องทางเดิมนั้นจะมีโอกาสได้เงินอีก
ก็ไปเจอสภาพปัญหาเหมือนเดิมอีก
ก็ไปเจอสภาพปัญหาเหมือนเดิมอีก
อาจจะเปลี่ยนแก๊ง
ส่วนใหญ่ไปแก๊งเดิมเพราะว่าไม่นึกว่าแก๊งเดิมนั้นเนี่ยเป็นคนกลั่นแกล้งเขา
ค่ะ อืม
นึกแต่เพียงว่าโอ้ช่วยไม่ได้นะเธอถูกจับแต่เพื่ออยากจะกลับมาก็ยอมไปเป็นหนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งก็เริ่มกระบวนการหนี้สินใหม่
ค่ะ ค่ะ
หรือกลุ่มที่ไปแล้วสมมุติว่าไม่ถูกยากุซ่าแกล้งด้วยการจับส่งกลับเนี่ยนะครับ ก็จะมีคนมาชักชวนเพราะเห็นเธอเก็บเงินได้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็จะชักชวนให้เธอเข้าสถานพนัน
ค่ะ
เข้าบ่อนพนันซึ่งบ่อนพนันก็เป็นบ่อนเถื่อน
ค่ะ
บ่อนเถื่อนทำโดยคนไทยเองก็มีทำโดยญี่ปุ่นก็มี ถ้าไม่เข้าก็จะถูกกดดันบีบบังคับไม่งั้นเธอจะไม่ได้ไปทำงานเพราะเธอควรจะไปเล่นในที่สุดแล้วหญิงไทยไปที่นั่นน่ะเหมือนเอาฉลอมก้นรั่วเนี่ยฮะตักน้ำตักซะเหนื่อยเชียว
ค่ะ
แต่ว่าเก็บเงินไม่ได้
ทางกฎหมายญี่ปุ่นหรือว่าทางตำรวจญี่ปุ่นเองเขาไม่ดูแลตรงนี้เหรอคะ
เขาก็พยายามดูแลนะครับเพียงแต่ว่ากระบวนการแบบนี้เป็นกระบวนการใต้ดินมาก
ค่ะ
ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยหญิงไทยมีเยอะจริงๆปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มมี ชาติอื่นๆเข้าไปเฉลี่ย
ค่ะ
ในพื้นที่แบบนี้ก็คือมีการไปนำหญิงจะมาจากประเทศอเมริกาใต้
ค่ะ
ไปนำหญิงมาจากเกาหลีจากประเทศจีนเพื่อจะเข้ามาค้าบริการเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ย่านที่เราไปเดินดูนั้นเนี่ยจะเป็นซอยต่อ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 กันไปเหมือนซอยเดินคนเดินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สี่แยกซอยนี้เป็นของหญิงไทยสี่แยกซอยถัดไปเป็นของหญิงจีนสี่แยกซอยถัดไปเป็นของคนญี่ปุ่นเองสี่แยกซอยถัดไปเป็นของ คนที่มาจากอเมริกาใต้มาจากประเทศอื่นๆ แต่ทั้งหมดนี้คุมโดยยากุซ่ากลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
เพื่อจะแบ่งพื้นที่แล้วแต่รสนิยมของลูกค้า
ที่ไปพูดคุยเนี่ยผู้หญิงไทยต่างๆเหล่านี้เขาต้องการได้รับความช่วยเหลือจากจากเราไหมคะ
บางคนก็ไม่ต้องการบางคนก็ไม่ต้องการนะครับ แต่ว่าพอค่อยๆคุยกันไปเนี่ยเขาจะพบว่าจริงๆแล้วเขาก็ต้องการเหมือนกันเพียงแต่เขา
ค่ะ
เขาเข้าใจว่าคำว่าความช่วยเหลือเนี่ยแปลว่าช่วยให้เขากลับบ้าน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆความช่วยเหลือเนี่ยมันจะต้องมองให้ครบวงจรว่า คนที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการนี้เราต้องพยายามสกัดกั้นอย่าให้เขาเข้าสู่กระบวนการการค้าประเวณีไม่ว่าในประเทศไทยหรือในต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เวลานี้เราก็ทำโครงการช่วยเหลือคนที่เป็นยุวสตรีในชนบทเนี่ยปีละประมาณ ห้าหมื่น คน
ค่ะ
เพื่อให้เด็กเหล่านี้ได้มีเงินแล้วก็มีโอกาสฝึกอาชีพในระหว่างที่เรียนหนังสืออยู่
ค่ะ
ทำให้เขาแน่ใจว่าเขาอยู่ในโรงเรียนได้นานขึ้นจะได้ไม่ถูกปัญหาตกเขียว
ค่ะ นี่ในบ้านเรา
จ้างออกไปนี่ในบ้านเรานะครับหนึ่งสกัดกั้นจากจุดต้นแหล่งก่อน
ป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันไว้ก่อนสองคือเรื่องการปราบปรามเราจะต้องเอาผิดกระบวนการการค้ามนุษย์เราจะไม่เอาผิดหญิงเหล่านี้ แต่เราจะเอาผิดพ่อแม่ผู้ปกครองที่รู้เห็นเป็นใจในการส่งเสริมให้ลูกไปค้าประเวณี
พ่อแม่ก็มีความผิดด้วย
มีความผิดตามกฎหมายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ท่านนายกบรรหารเนี่ยได้ทำกฎหมายนี้เอาไว้พร้อมกับท่านกาญจนา
พ่อแม่ที่ยินยอม
ใช่ครับเมื่อก่อนเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเราเอาผิดอะไรไม่ได้เลยนะฮะจนกระทั่งมีกฎหมายปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สมัยท่านบรรหารเป็นนายกเนี่ยสามารถเอาผิดพ่อแม่ที่รู้เห็นเป็นใจให้ลูกไปค้าประเวณีหรือไม่ได้บอกให้ไปค้าแต่รู้แล้วว่าค้าแต่ก็ไม่ได้ไปพาเขากลับคืนมานั้น
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็จะเป็นความผิดรวมทั้งเรื่องโสเภณีเด็กอายุต่ำกว่า
ค่ะ
สิบแปด ปีอันนั้นเป็นความผิดทั้งตัวพ่อแม่และตัวของแขกผู้มาเที่ยวไม่ว่าการเที่ยวที่ว่านั้นจะเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือนอกราชอาณาจักรไทยก็ตามก็เป็นความผิดตามกฎหมายไทย
แล้วพวกเอเจนต์พวกตัวกลางพวกต่างๆเหล่านี้ล่ะคะเราสาวไปถึงหรือเปล่าคะ
อันนี้ทีนี้พวกเอเย่น พวกตัวคนขนผู้หญิงตัวคนปลอมเอกสารให้ตัวคนให้ที่พักพิงก่อนส่งออกประเทศไทยหรือคนที่ทั้งกระบวนการเนี่ยนะครับผิดตามกฎหมายค้าหญิงและเด็ก
ค่ะ ทั้งขบวนการเลย
สองพันห้าร้อยสี่สิบ พวกนี้เป็นโทษบทหนักด้วย และไม่ว่าจะกระทำในประเทศหรือนอกประเทศก็ผิดกฎหมายและแม้กระทั่งการทำความผิดในชั้นแค่ตระเตรียมการก็ให้ลงโทษได้ฐานพยายาม
แต่ว่าอย่างพวกแก๊งยากูซ่าเหตุไปเกิดที่ต่างประเทศต่างแดนทำยังไงคะ
วิธีการก็คือว่าถ้าพวกนี้เข้ามาในประเทศไทยหรือเข้ามาในสถานทูตไทยเราสามารถจับตัวไว้ได้
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ดีสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือเรื่องการทำความตกลงด้านส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างไทยกับญี่ปุ่นต่อไป
เรายังไม่มี
ซึ่งยังไม่มีทีนี้ พอไปถึงตัวนี่คือตัวพวกผู้กระทำความผิดนะครับทีนี้เรื่องผู้หญิงล่ะ
ค่ะ
ถ้าผู้หญิงเข้าไปสู่กระบวนการนี้แล้วจะทำยังไงถ้าผู้หญิงเข้าไปอยู่ในกระบวนการค้าประเวณีแล้วอยู่ในสถานบริการแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเดินร่วมกับ
ค่ะ
เอ็น จี โอ ในประเทศไทยเข้าไปในแหล่งย่านค้าบริการแบบนี้เพื่อไปบอกให้เขารู้ว่าอย่าไปฟังนะอย่าไปเชื่อนะพวกนี้เป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้นไอ้เรื่องชวนไปต่างประเทศเนี่ยไปแล้วเนี่ยไม่มีดีสักราย
ค่ะ ค่ะ จะไปแค่เดินบอกแบบนั้นเหรอคะมีวิธีการอะไรที่จะบอกให้เขารู้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้
อ๋อวิธีจะต้องเดินเดินเข้าให้ถึงตัวถ้าไปยืนยืนประกาศเปล่าประกาศอยู่หน้าร้านเนี่ยไม่มีใครฟังนะครับต้องไปพร้อมกับ
ค่ะ ค่ะ
เอ็น จี โอ ที่เขาทำอยู่แล้วมีกลุ่มที่เขาทำเรื่อง empower ผู้หญิงบริการเหล่านี้เนี่ยเราก็ยินดีจะไปกับเขาเพราะเขาเหล่านั้นก็จะมีการจัดการฝึกอบรมอยู่เป็นประจำฝึกอบรมวิชาชีพการให้คำแนะนำด้านกฎหมายการมีป้องกันตัวเองในเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เพื่อป้องกันโรคป้องกันเอดส์ต่างๆรวมไปถึงปัญหาแก้ไขความยากจนด้วยเราต้องเข้าไปพูดเขาเพื่อป้องกันไม่ให้หญิงไทยไปค้าบริการในต่างประเทศซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากส่วนทีนี้กลุ่มนี้สองหมื่นกว่าคนเนี่ยนะฮะที่อยู่แล้วในญี่ปุ่นถามว่าอยู่ดีไปกวักมือเรียกเขากลับเนี่ยเขาไม่มีทางกลับเพราะเขาเห็นแล้วว่าวันหนึ่งๆเนี่ยเขามีเงินผ่านมือเขาเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เขาไม่มีโอกาสได้ดูเลยว่าเงินที่ผ่านเข้ามานั้นเนี่ยมันรั่วออกไปเยอะขนาดไหนไม่ว่าจะเป็น
หรือว่าโดยการที่ใช้หนี้
ใช้หนี้ไปเป็นหนี้ไปเป็นทาสของยาเสพติด
ค่ะ
นะครับหรือบางกรณีนั้นเนี่ยเขาก็หมดไปเรื่องการพนัน
แต่บางคนเห็นบอกว่าก็ซื้อทองหยองเก็บเอาไว้ใช่ไหมคะ
สาเหตุที่ซื้อทองหยางทองหยองนี่เป็นอย่างนี้ครับก็คือว่า คนไทยที่เขาคนต่างด้าวที่เข้าไปอยู่ในญี่ปุ่นโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยไม่สามารถเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารได้
ค่ะ
เมื่อไม่มีการออมก็ต้องเก็บเป็นเงินสดหรือซื้อเป็นทองคำ พอเป็นเช่นนั้นเขาก็มีเฟอร์นิเจอร์สิครับพอเป็นอย่างนั้นก็อันตรายอีก ก็จะถูกล่อลวงเข้าบ่อนการพนัน
ค่ะ
หรือว่าบางครั้งก็ถูกมาไถ ไถเอาดื้อๆเลย วิธีไถของเขาเนี่ยบางทีไม่ได้มาจี้มาปล้นเอาแต่ใช้วิธีว่าส่งถุงยางอนามัยมาให้ส่งดอกไม้มาให้สองช่อแล้วก็บอกว่าอันนี้ขอเก็บเป็นค่าของขวัญ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งมันก็แพงมากนะครับหญิงเหล่านี้ไม่มีทางเลือกก็ต้องจ่ายเพราะว่าถ้ายังอยากจะทำมาหากินในพื้นที่อิทธิพลของเขาก็ต้องจ่ายเพราะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยโอกาสที่จะส่งเงินกลับบ้านเนี่ยก็น้อยวิธีส่งเงินกลับกลับบ้านของเขาเนี่ยมีทางเดียวคือส่งโพยกวนโพยกวนก็คือกระบวนการที่ฝากผู้มีอิทธิพล
ค่ะ ไม่อยากมีเรื่องมีราว ค่ะ ค่ะ
เอาเงินไปฝากให้ ห้าหมื่นบาท เป็นเงินเยนแล้วก็บอกว่าต้องการส่งให้แม่ที่ชื่อนี้นี้นี้อยู่ที่บ้าน คนที่เป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ยก็จะโทรศัพท์กลับมาหาผู้มีอิทธิพลในเมืองไทยบอกว่าให้เอาเงินจำนวนเท่านี้ไปส่งให้นางคนนี้ตามที่ผู้ผู้บริการ
ค่ะ ค่ะ
หญิงคนที่เอาเงินมามอบเนี่ยฝากเอาไว้แล้วคิดค่าบริการจากหญิงคนนี้
โอ้โหหลายทอดหลายต่อต้องเสียสตุ้งสตางค์อีก
ก็โดนกันหลายทอด และอาจจะถูกฉ้อโกงด้วยอีกต่างหาก
แต่ว่าต่อไปไม่ใช่แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เห็นว่าทางหน่วยงานรัฐจะเข้าไปช่วยคนทำงานในต่างประเทศหรือว่าหญิงบริการเหล่านี้ออมเงิน
ใช่ครับ
โดยวิธีไหนคะ
เรามองอย่างนี้ครับว่าตราบใดที่เขายังเก็บเงินในรูปของเงินสดหรือทองรูปพรรณนั้นเป็นอันตรายมากไม่ว่าจะเป็นหญิงบริการหรือคนไทยที่ไปทำงานเถื่อนๆอยู่ตามที่ต่างๆหรือคนไทยที่งานถูกเนี่ยนะครับแต่ไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการการออมได้
ค่ะ
ผมก็เลยเอามาหารือกับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีคลังแล้วก็ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็ตกลงกันเบื้องต้นว่าให้ศึกษาความเป็นไปได้สิ่งที่เราจะทำก็คือจะให้ธนาคารออมสิน ออกพันธบัตรออมสิน
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้น คนไทยในต่างแดนก็ถ้าสนใจในการออมแบบนี้เนี่ยนะครับก็สามารถมาจองชื่อ ไว้กับสถานทูตสถานกงสุล
ค่ะ
นะครับแล้วก็ชำระเงินไว้ในต่างแดน
ในต่างแดนค่ะ
ชำระเงินไว้สถานกงสุลก็จะแจ้งชื่อของคนเหล่านั้นซึ่งมีเลขประจำตัวประชาชนคนไทยเอาไว้
อืม
บัตรพันธบัตรธนาคารเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปตามช่องทางที่
ค่ะ
ไปทางไปรษณีย์เนี่ยนะครับแล้วไปถึงมือของหญิงเหล่านี้เมื่อไปถึงเนี่ย พันธบัตรเหล่านี้เป็นหลักทรัพย์ชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่ใบหุ้นนะครับมันเป็นพันธบัตรเมื่อเป็นพันธบัตรนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะห้ามห้ามโอนห้ามโอนให้กับใครทั้งสิ้นเป็นชื่อของหญิงคนนั้นตลอดระยะเวลาเราเบื้องต้นเรากำหนดให้เป็นสามปีครับ
ภายในกี่ปีคะตลอด ค่ะ
สามปีก็แปลว่าพอครบสามปีมันจะมีดอกเบี้ยออกพร้อมกับเงินต้นก็จะคืนให้แต่ไม่ได้คืนให้ที่ต่างประเทศคืนให้ที่ประเทศไทยก็เป็นการช่วยดึงดูดให้คนเหล่านั้นได้มีเวลากลับบ้านมา
ค่ะ กลับบ้าน อืม
เมื่อกลับมาพร้อม กลับมาโดยชอบด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้เงินก้อนหนึ่งจากจุดนั้นเองเราก็จะพาเขาไป กระบวนการ เอส เอ็ม อี สร้างธุรกิจเป็นของตัวเองในประเทศไทยเลิกจากกิจการเหล่านี้ซะเพราะมีเงินก้อนละได้มีเงินสะสมเพราะในอดีตที่ไปอยู่กันต่างประเทศหญิงบริการเนี่ยนะฮะกลับมาเมืองไทยส่วนใหญ่จะกลับมาในสภาพที่หมดสภาพแล้ว
อันนี้จะเริ่มเมื่อไหร่คะโครงการนี้
ไม่มีเงินออม ขณะนี้ได้ได้ไปหารือกับทั้งสามกระทรวงเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นขณะนี้ทางกระทรวงการคลังใช่ครับกระทรวงการคลังก็กำลังจะดำเนินการหารือไปยัง
ค่ะ ตรงคลังด้วยนะ ค่ะ
ธนาคารออมสินเพื่อจะเตรียมในการออกพันธบัตรแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยมีนะครับกระบวนการช่วยการออมของคนไทยในต่างแดนไม่เคยมี
ค่ะ เป็นวิธีการที่ดีนะคะแล้วผู้หญิงไทยที่อยู่ในต่างแดนอย่างเฉพาะในญี่ปุ่นเองหรือว่าในยุโรปเองที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ เขาอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะต้องติดต่อกับหน่วยงานไหนแล้วเราจะเข้าไปช่วยเขาได้ยังไงคะ
ในเบื้องต้นในอดีตเนี่ยนะครับก็แปลว่าเขาต้องติดต่อสถานทูตอย่างเดียวแต่เนื่องจากในวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงเนี่ยนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วประเทศไทยได้รับเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
การประชุมเอเชียยุโรปในเรื่องการร่วมกันต่อต้านการค้ามนุษย์
ทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีผู้แทนของประเทศต่างๆจำนวนประมาณยี่สิบห้าประเทศร่วมกันเดินทางเข้ามาจากยุโรปประมาณสิบห้าประเทศและจากในเอเชียอีกสิบประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรวมทั้งญี่ปุ่นด้วยก็จะบินเข้ามาจุดนั้นเราจะสร้างความร่วมมือ ในระดับรัฐต่อรัฐแต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ถือโอกาสเลยแล้วก็ได้ไปเชื้อเชิญบรรดาเครือข่ายอาสาสมัครหญิงไทยในต่างแดนเนี่ยให้บินเข้ามาด้วยโดยเราออกค่าใช้จ่ายให้
ค่ะ
เขามาเพื่อมาประชุมกับเราที่กรุงเทพก่อน
ค่ะ
เพื่อจะได้เขาทำงานโดยไม่โดดเดี่ยว
ค่ะ
เขามาสัมผัสกับงานของกระทรวงแล้วได้เห็นว่าเราช่วยเหลือในประเด็นแบบนี้ในประเทศไทยกันอย่างไรติดอาวุธทางปัญญาคือเรื่องข้อกฎหมายต่างๆให้เขาให้เขารู้ว่ากฎหมายไทยคืออะไรในเรื่องนี้และกฎหมายในประเทศของพวกเขาเองนั้นเนี่ยสามารถหยิบยกขึ้นมาเพื่อจะไปบีบบังคับเรียกร้องให้รัฐบาลท้องถิ่นให้รัฐบาลประเทศเหล่านั้นเนี่ยเอาผิดกับผู้ค้ามนุษย์เหล่านี้กันได้อย่างไรเพราะประเทศเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เป็นภาคีเช่นเดียวกับที่ประเทศไทยเป็นภาคีของอนุสัญญาต่อต้านการค้าหญิงและเด็กทุกรูปแบบ
ค่ะ เป็นเหมือนเป็นตัวแทนของประเทศเราด้วย
ถูกต้องครับมันก็เลยกลายเป็นการทูตเชิงอาสาสมัครที่ประชาชนคนไทย
ค่ะ
เขาไปอยู่ต่างแดนเขาสามารถเข้ามาช่วยกับเราได้
นี่เป็นการประชุมครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะเอเชียยุโรปร่วมมือกันต่อต้านการค้ามนุษย์
ใช่ครับ
สามวันหนึ่งถึงสาม
ถูกต้องครับสามวัน
กันยายน
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นในวันที่สามสิบและสามสิบเอ็ดสิงหานั้นเนี่ยเราก็เชิญเครือข่ายหญิงไทยในต่างแดนทั่วโลกเนี่ยบินเข้ามาประชุมกับเราก่อนพอประชุมเสร็จพอถึงวันที่หนึ่ง สอง สามก็ให้เขาเหล่านั้นเนี่ยเข้าร่วมเป็นผู้สังเกตการการประชุมเอเชียยุโรปอันที่ว่านี้
ค่ะ
เขาก็จะติดความรู้ของเขากลับไปเขาก็จะเป็นคนที่เข้าถึง บรรดาหญิงบริการคนไทยตกทุกข์ได้ยากเนี่ยตามหย่อมย่าต่างๆเนี่ยได้ดียิ่งกว่าระบบราชการด้วยซ้ำไป
เรียกว่าเราติดอาวุธทางปัญญาให้กับหญิงกลุ่มนี้
ใช่ครับ
แล้วเราจะได้อะไรจากการประชุมบ้างคะ
เราหวังว่าเราได้สามอย่างครับอย่างที่หนึ่งก็คือความร่วมมือที่กระชับมากขึ้นระหว่างภาครัฐต่อภาครัฐในร่วมในเรื่องการร่วมมือกันทั้งในเรื่องการป้องกันการปราบปรามของผู้เรื่องค้าเรื่องค้ามนุษย์แล้วก็เรื่องการฟื้นฟูเหยื่อทำให้เขาสามารถดูเห็นหญิงไทยเหล่านั้นว่าเขาเป็นเหยื่อนะเขาไม่ใช่ผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายธรรมดาแต่เป็นเหยื่อให้ช่วยฟื้นฟูเขาด้วยและสุดท้ายคือเรื่องการส่งกลับบ้านด้วยความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยเราได้ขั้นที่หนึ่งคือความร่วมมือระหว่างรัฐต่อรัฐอย่างที่สองก็คือความร่วมมือระหว่าง เอ็น จี โอ กับ เอ็น จี โอ
ค่ะ
คือ เอ็น จี โอ ที่อยู่แล้วในประเทศเหล่านั้นที่หญิงไทยไปค้าบริการกันเยอะๆได้เจอกับ เอ็น จี โอ ที่ทำงานด้านนี้ในประเทศไทยเขาจะได้มีความสัมพันธ์กัน มีอะไรหารือกันโดยไม่จำเป็นต้องมาผ่านช่องทางของราชการแต่เพียงอย่างเดียวด้านสุดท้ายก็คือเรื่องการรณรงค์เพื่อทำให้เกิดกระบวนการต่อต้านกระบวนการค้ามนุษย์ได้อย่างเป็นเครือข่ายเพราะถ้าหากว่าไทยกับญี่ปุ่นไทยกับฝรั่งเศสไทยกับกัมพูชาทำกันอยู่แค่นี้เนี่ยมันไม่พอมันต้องปรบมือเป็นวง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้กฎหมายร่วมกัน ผิดกฎหมายทั้งกฎหมายไทยผิดทั้งกฎหมายญี่ปุ่นผิดกฎหมายสวีเดนผิดกฎหมายแคนาดาไม่ว่าคนพวกนี้จะไปอยู่ที่ไหนก็ผิดกฎหมายทั้งหมดแล้วเอาความผิดกับพวกนี้ซึ่งเวลานี้เนี่ยผมได้ไปร่วมมือกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติหรือปปสเนี่ยนะครับถือว่าคนที่ทำความผิดด้านการค้าหญิงและเด็กนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลที่จะต้องถูกปราบปราม
ค่ะ อืม
และก็ได้ไปหาท่านเลขาธิการปปงสำนักงานฟอกเงินเนี่ยนะครับ ผู้ที่กระทำความผิดด้านการค้าหญิงและเด็กจะต้องถูกยึดทรัพย์ด้วย
ค่ะ
เพราะนั้นพอใช้กฎหมายเป็นยาชุดแบบนี้เนี่ยมันก็จะได้เป็นการ
เป็นเครือข่าย
ทำงานเป็นเครือข่ายทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นราชการองค์กรพัฒนาเอกชน
ค่ะ
เอ็น จี โอ ทั้งในและนอกประเทศ ลงมือร้องเพลงเดียวกันแล้วก็ทำลายกระบวนการนี้พร้อมๆกันร่วมกันเนี่ยเราเชื่อว่าจะได้ผลที่เป็นมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เป็นมาในอดีตครับ
ก็ต้องรอนะคะ หนึ่งถึงสาม กันยายนถือว่าเป็นการประชุมครั้งแรกแล้วก็ผลน่าจะเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยกับทางญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะเรื่องของพรบส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ถูกต้องครับ ครับผม
เพื่อจัดการกับแก๊งยากุซ่าต่างๆในญี่ปุ่นด้วย
ครับ
ท้ายสุดนะคะท่านสำหรับผู้หญิงทั้งหลายที่อาจจะยังคิดอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลรอบตัวแล้วเนี่ยยังคิดว่าวิธีนี้การขายบริการเป็นทางเดียวที่เขาจะทำรายได้ได้แล้วคิดจะไปขายบริการต่างประเทศมีคำแนะนำไหมคะว่าควรที่จะศึกษาอะไรบ้างเพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นตามมา
คือกราบเรียนเลยครับว่าเรื่องการไปขายบริการในต่างประเทศนั้นเนี่ยยังไม่เคยเห็นสำเร็จสักรายหนึ่ง
ค่ะ
อย่างมากก็หาเงินเก็บมาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วส่งกลับมาให้แต่ที่เหลือเวลาอยู่ที่นั่นแล้วเนี่ยจะไม่มีทางเก็บได้เลย
ค่ะ
เงินออมจะไม่เกิดขึ้นเพราะทุนจะถูกไถท่านจะถูกฉ้อโกงท่านจะถูกเอารัดเอาเปรียบมากมายเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปนะครับส่วนท่านที่ยังอยู่ที่นี่และอยู่ในอาชีพค้าบริการนั้นช่วยหันหน้าเข้ามาหาเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นราชการหรือ
ค่ะ ค่ะ
เอ็น จี โอ ที่ทำงานด้านนี้เราจะพยายามทำทุกอย่างและเราเชื่อว่ากระบวนการต่อสู้กับปัญหาความยากจนซึ่งท่านนายกเองก็ประกาศอยู่เหมือนกันนั้นเนี่ยจะสามารถช่วยทำให้ท่านมีทางเลือกในชีวิตมากกว่าการไปค้าประเวณีครับ
อืมค่ะก็เป็นทางเลือกในชีวิตมากกว่าการไปค้าประเวณี นะคะสำหรับอาชีพต่างๆที่เราก็จะมีรองรับให้ด้วย
ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับแนวทางที่เรียกว่าคงจะเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะคะเพราะว่ากระทรวงนี้ก็มีการทำงานอย่างเป็นเรียกว่าเป็นเชิงรุกแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องมาตลอดแล้วก็